สวัสดีครับวันนี้ก็มาผมช่องตุ้ยพอเลาะครับผมวันนี้ก็ได้สั่งบังโคลนเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ เป็นบังโคลน Kevlar ครับผม ป่าเดี๋ยวพาไปดูกันครับ เนี่ยแจ้งแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยววิดาซื้อนี่มา ว่าไม่ต้องจอดอก ว่าจะนี่มันเบี้ยว ไม่ต้องจอดอก
ไม่อยากเอาหน้าลงนิดนึง
โอเคมันก็ต่ำพอแล้วว่า ถ้าจอมันมันต้องจอดีๆเลย ต้องจอให้สวยๆไม่ใช่ปาด แต่จอได้เดี๋ยวพ่อจอให้เดี๋ยวพ่อหยุดงานวันไหนก่อน
สวัสดีครับ
ครับสั่งมาจากลาซาด้าครับผมของเพิ่งก็ มาถึง ตอนนี้เขากันเกือบเลยตอนนี้เขาก็นี่เลย หลังคนไม่ต้องให้คนอื่นซ่อนหรอกเดี๋ยวมันเป็นรอย ดูแลดีๆ ยังไง มาเทียบ เดี๋ยววันไหนที่พ่อ เดี๋ยวอะไรได้เนาะ เดี๋ยวล่างทำนี่ใหม่ ไปซื้อฝาครอบมาใส่ใหม่ เอองามเลยวะ มันก็ค่าเดี๋ยวเขายิงเอาเนี่ยวะ ครับสวยเลยครับผมเป็นลาย Kevlar ครับผมเหมือนจุด ครับจุดกลางครับเป็น Kevlar กัน เดี๋ยวพ่อจะซื้อนี่มาใส่ให้สองร้อย ว่านี่มันเบี้ยวนี่แน่นอนเนี่ย มันไม่ใช่ไอ้นี่แพงข้อเบี้ยวไอ้นี่เบี้ยว จะเปลี่ยนสายให้ นี่ครับท่านผู้ชม สวยงามครับ ต้องถอดนะ ใหม่อยู่เนาะกิ๊กเลยเหรอ พอไปเบี้ยวแล้วถอดออกเดี๋ยวพ่อถอดนะ พ่อถอดออกให้ นี่ไม่ไม่ใช่ นี่ บ้านพี่หน่อยเด็กนะพ่อนะ ตั้งนี้ ใส่เลยไหมล่ะ เดี๋ยวใช่ดีกว่า นี่แต่ อร่อยพ่อมากักหน่อย โอ้พอแล้วแหละ ถึงไหมล่ะ จะตีไปก่อน ครับเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ครับผมวันนี้ก็ได้มา ซ่อมแซมมันจักหน่อยครับให้มันดูดีจักหน่อยครับ รถเนี่ยมันยี่สิบกว่าปีแล้วครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็ซื้อมาให้ลูกครับเป็น Kevlar ครับ ราคาถูกครับจาก Lazada ครับ ให้พี่ ให้พี่ไปใช่ อืม คีเดอร์ บิ๊กไหน เดี๋ยวซื้อดุมมันเปลี่ยนใหม่มัน ดุมมันห้าร้อย โอ้ทำดูใหม่ๆนี่มันดุมตั้งหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ออกออกรถใหม่ๆเลยไม่ได้เปลี่ยน
รถตั้งยี่สิบปีแล้วมั้งอันนี้
โอ้พิงแล้วพี่เหี่ยจะสามสิบแปดแล้ว
จะใส่ไฟใหม่ใส่ไฟดูดูก็สวยแล้ว
ก็ก็ซื้อใหม่แล้ว
อืม เดี๋ยวไม่ต้องให้มันขี่ไม่ต้องให้คนอื่นขี่ เดี๋ยวมันล่มมาเดี๋ยวไม่มีการมือมาส่งใหม่อะไรอีก
โอ้ฝนมาแล้วเลย ฝนมันตก
ครับเป็นเว็บร้อยยี่สิบห้า อาร์ ครับผม มายี่สิบปีครับต้องมาบูรณะใหม่ครับมันก็โอโอเคครับผมคือรถหน่อยครับก็ ทำทะเบียนก็เพิ่งต่อมามาใหม่ครับท่านผู้ชม นี่อะไรนี้คือโอ้ยซื้อมันใหม่
คู่นี้กี่บาทแล้วค่าบาทแล้วพ่อ
ซื้อร้านรถ
เออไปซื้อพรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้ก็ต้องไปตลาดหรือไม่เอาหรอกไปกับมันนี่แหละพกไปไปซ้อมมาได้ใช่ไหม
อืม ไป
อุปกรณ์นั่นกับเขาอุปกรณ์
หรือให้มันขี่เวียนไปอย่างเงี้ยเวียนไปก็ได้
โอ้มันขี่ยากเลยไม่ได้ขี่ของมันไปหรอก
นะ
ยาก
ไปไหน
เนี่ย กว่าจะเช้ากว่าจะ นั่นไปได้
ก็ไปไปไปคนเดียวนั่นแหละ ผมไปคนเดียวอะไรไปส่งอยู่ตลาดนั่นแหละ
เออเยอะเลยอะไป หาแล้วกลับไปเลย
อืม
ไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยเอานั่นไปก่อน ก็เราขับไปปลายทาง
เออ
กลัว ซื้อของซื้อของ เพื่อซื้อ
ครับ โอ้สวยงามมากเลยผมเกรดอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม
นะ
หาอยู่ ครับเกรดอย่างดีเลย แต่เราก็ได้ทำการประกอบครับผมไป โอเคครับ
ทำแบบ
เดี๋ยว
อัน
จะประกอบเสร็จเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม เดี๋ยวต่อย จาก อี พี หน้า ครับวันนี้ก็ได้ประกอบเสร็จที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ใส่บังโคลนหลัง กับ ขอบทะเบียนใหม่ครับก็เป็นลายแคปลาครับผม ครับก็ประกอบเสร็จ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเลยก็มาถ่ายช่วงเช้าครับท่านผู้ชม ครับก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ครับสวยงามเลยครับ ครับ เป็น Kevlar สีดำครับผมกับ ขอบทะเบียนอาจจะเป็น Kevlar สีเทาครับ เทาขาวครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตแค่นี้ครับ ผมก็ใส่ ครบตั้งคันครับ เหลือแค่บังโคลนหน้าครับบังโคลนหลังครับ ยังไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยว week หน้าครับผมจะใส่ครับผมคลิปนี้ครับผมก็มาอัปเดต แค่นี้ครับผมก็สวัสดีครับ